8 เดือน
อ่ะ
แล้วครับ แล้วก็มีอยู่ในท้องอีก1คนครับ
ค่ะ
happy มากๆครับครับผมมี
ผู้หญิงผู้ชายคะ
ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะมีคลิปทายเพศครับ
อ๋
อ่า
ฝากให้ทุกคนไปติดตามในช่องทางของคุณจุ๋ยคุณพุฒนะครับ
อ
แล้วก็ช่องเยอะทีวี
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีคลิปทายเพศ
เออกี่เดือนแล้วคะพี่อันนี้
ออกมา ตอนนี้ประมาณ5 เดือนครับประมาณ5 เดือนครับ
พี่เจว่าไงบ้างคะคุณพุฒ
พีเจไม่ว่าไงครับพีเจเขาก็ เรียกน้อง ทุกวันเขาก็รู้ว่าคุณจุ๋ยเขาก็มีน้องอยู่ในท้องอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเดิน มาจับท้องบ้าง มีเดินมาขอรักน้องบ้างมา
ค่ะ พอ
เออ
กอดมาหอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เขารู้แล้วเนาะว่าแบบเราเป็นพี่
ใช่
เออ
รู้ครับรู้เขาพยายามบอกเขาว่าเนี่ยเดี๋ยวเป็นเฮียแล้วนะเดี๋ยว
อ่
เออ
เป็นพี่แล้วนะ
า
เดี๋ยวปลายปีน้องออกมานะเดี๋ยวเป็นเฮียเป็นพี่แล้วเดี๋ยวดูแลน้องด้วย
ค่ะตอนนี้พี่จุ๋ยแพ้ท้องหนักแล้ว
ครับ ช่วงนี้เลยช่วงแพ้ท้องไปแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเฟส2แต่ว่าเฟส1ก็คือช่วง3 เดือนแรกก็แพ้หนักเหมือนกันแพ้หนักไม่แพ้ท้องแรกเลยครับ
ค่ะ คราวที่แล้วอยากกินไอติมเป็นพิเศษคราวนี้อยากทานอะไรเป็นพิเศษนะ
คราวนี้ก็อยากกินไอติมฮะ
อ๋อ
คราวนี้แต่ว่าเรา
เอ๊ะแล้วเป็นลูกชายหรือเปล่าคะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> หลอกมีหลอกถาม
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
มีหลอกถาม คราวนี้เราก็เลยเตรียมความพร้อมว่าโอเค ท้องที่หนึ่งนี่คือเขาอยากกินไอติมซึ่งเป็นไอติมที่ไม่ได้หาซื้อได้ทั่วไปอะไรเงี้ยมันต้องเป็นรสเฉพาะของเขาหรือว่ามีขายแค่เฉพาะบางที่
อืม หายากมาก ค่ะ
เราเจอปุ๊บเราซื้อไว้เลย
อ่า
เออ
แพ้ท้องเมื่อไหร่ปุ๊บ นี่ไงยักษ์
นี่เล
<laughs>
คู่เตรียมไว้ให้แล้ว
ยเออ
ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ
เขาก็อยากกินยักษ์คู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ท้องนี้ก็ถามไปตั้งแต่เนิ่นๆเลยว่า เธอจะอยากกินชมพู่มะเหมี่ยวหรือเปล่า
เอ
เออ
อ
เพราะว่าท้องแรกอ่ะ อยากกินชมพู่มะเหมี่ยวมากเลยอ่ะที่รัก
อยากกินไปแล้ว
อืม
ไปหาซื้อให้หน่อยได้ไหม แล้วมันไม่ใช่หน้ามันหรือยังไง ไม่รู้เราก็พยายามหาทุกตลาด เราก็พยายามหาสุดท้ายมันหาไม่ได้อะชมพู่มะเหมี่ยว
อืม
เราก็เลยบอกว่าเอาชมพู่ธรรมดาไปก่อนได้ไหมอะไรเงี้ย
เอาชมพู่อย่างอื่นได้ไหมเออทดแทนทดแทน
รสชาติไม่ได้ไง ชมพู่มะเหมี่ยวมันจะมีความแบบอมเปรี้ยวนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเขาก็อยากทาน แต่ก็ได้มานะ ได้มาในช่วงนี้เลยแพ้ท้องไปแล้ว
อ๋อเห็นว่าลูกคนที่สอง
ก็ถือว่าพี่พุฒหาทุกอย่าง
เออ
อะไรนะครับ
หาให้ทุกอย่างเลยใช่ไหมพี่พุฒ
ก็พยายามหาได้เท่าที่เราหาได้ เพราะว่าผู้หญิงเวลาแพ้ท้องเนี่ยคือน่าสงสารจริงๆนะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะช่วยเขายังไงอ่ะ
ค่ะ
กินก็ไม่ได้ ได้กลิ่นอะไรก็มันจะแบบ
อาเจียน
มันจะตีออกมาหมดเลย เราก็เข้าใจอ่ะ แบบอาหาร มีหลายอย่างมากเลยอะไรเงี้ย แต่ก็กินได้นิดหน่อย
เออ
เราก็สงสารเราก็อยากให้ผ่านแบบเฟสแรกไปเร็วๆ เพื่อที่ว่าเขาจะได้แบบกินได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบเวียนหัวบ้างอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
อ่าเห็นว่าลูกคนที่สองยากไหมคะ
ลูกคนที่สองยากไหมก็คือ process เนี้ยเป็น process ที่ต้องเล่าอย่างนี้ว่าคือ PJ กับลูกคนที่สองเนี่ยคือเป็นช่วงเวลา 3-4 ปี ที่เราอยู่ process เกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวมีน้องเก็บไข่อะไรเงี้ยครับคือ มีตัวอ่อนแค่2ตัว
อืม
ก็คือในช่วง 2-3 ปี ที่เราทำกระบวนการนี้ครับก็คือมีตัวอ่อน2ตัวก็คือตัว คนแรกก็คือน้องพีเจ
อืม
ที่ได้มาก่อนเลยก็เป็นคนพี่แล้วก็เหลือคนเนี้ย
JP เออ
JP เหรอ <laughs> โอเคชื่อกันตั้งชื่อได้แล้ว ตอนนี้กำลังตีกันอยู่เรื่องตั้งชื่ออยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นคนที่2เป็นคนน้องพอดีแล้วกะว่าโอเคเดี๋ยวพอ PJ เนี่ยเขาโตได้สักประมาณหนึ่งแล้วคุณจุ๋ยพร้อมหายเหนื่อยร่างกายพร้อมแล้วเราก็ไป รับน้องมาครับ
กันเลย
ใช่ซึ่งความยากมันก็มีความยากอยู่พอสมควรเหมือนกันครับครับผม
อืม
อย่างนี้พี่จุ๋ยก็คือต้องพักงานวงการไป
อืม
ยาว
ก็น่าจะต้องยาวครับเพราะว่ามันค่อนข้างยากมากจริงๆครับคือจริงๆแล้วคือจุ๋ยเขาก็อยากกลับมาทำผู้จัดละครอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วย ท้องเดี๋ยวมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วไหนจะงานบริษัทของเขาเองอีกอะไรเงี้ยครับผลิตภัณฑ์ ความงามครีมอะไรต่างๆเขาก็ต้องทำหลายอย่างเลี้ยงลูกอีก
ค่ะ
อืม
ก็เลยอาจจะเบรกไปก่อนสักช่วงหนึ่งแล้วเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เขาคงแบบ comeback กลับมาเองครับ
อืม
ใช่แต่คุณพ่อยังรับอยู่นะฮะ
อ่
เออ
ครับผมใช่ฮะ
า
คูณสองเลยใช่
คุณสองครับพี่เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าพีเจก็เข้าโรงเรียนละ
ค่ะ
เราก็เห็น
อ่า
ค่าเทอมคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ
คำนวณ10 ปีล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงจะ
ค่ะ
อ่า
ต้องขยันทำงานกันสักนิดนึงครับพี่
ขอย้อนกลับไปนิดนึงค่ะเมื่อกี้พี่พูดถึงเรื่องชื่อลูกคนที่สองเป็นยังไงบ้างคะรอบนี้ตั้งเองไหมหรือว่าซาวเสียจากแฟนคลับอีกเพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์ในคลิปเยอะมาก
ครับ รอบนี้ก็คือมีซาวเสียงจาก
ๆแฟน
แฟนๆด้วยแล้วก็คุยกับคุณแม่เขาด้วยคุณจุ๋ยนะครับว่าเพราะว่าคนแรกเนี่ยก็คือมาจากโซเชียลมีเดียเนาะเขาก็เรียกน้องพีเจน้อง
มัน ค่ะ
อ่
พีเจ
พี่เจ
า
น้องที่บ้านก็เรียกพีเจพีเจน้อยอะไรอย่างเงี้ยกันมาสรุปแล้วก็คือใช้ชื่อพีเจไปเลยแล้วพอมาถึงคนนี้เราก็อยากให้ตัวหนังสืออ่ะมันเป็นพอพานกับจอจานเหมือนกันพุฒกับจุ๋ยภาษาอังกฤษก็เป็นตัว
ค่ะ
P
ค่ะ
กับตัว J เหมือนกันเราก็เลย
เออ
ชื่อมันเลยแคบลงตอนนี้ก็จะมีชื่อที่เข้ารอบก็จะมี
เออ พอใจ
คนคอมเมนต์มาน้องพอใจน้องภูมิใจพิจิกพิจิต
เออ เอ
อ๋
อะไรอย่าง
อ
อ
เงี้ยฮะ JP ไหม
อ่า
สลับคำกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าสลับกันเออ เออเออ
ครับผมสุดท้ายก็เดี๋ยวคงต้องมานั่งคุยกันอีกทีนึงตอนนี้ยังไม่ได้มีการฟันธงและ confirm ว่าเราจะใช้ชื่อไหนกันดีครับครับผม
อืม
อืมอย่างกำหนดคลอดนี้คือประมาณ
กำหนดคลอดตามที่คำนวณไว้ก็คือช่วงปลายปีครับก็คือประมาณปลายพฤศจิกายนครับใช่ฮะก็จะอยู่ใน timing เดียวกันกับ PJ
อ่
อืม
ใช่ครับ
า
ก็คือเกิดใกล้ๆกันเลยใช่ไหม
ใกล้ๆกันเลยครับเวลาจัดวันเกิด
ค่ะ
คุณแม่เขาคิดมาแล้วจัดวันเกิดเขาจะได้แบบว่าโอเคทีเดียวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ทีเดียวเลยรวบเติม ค่ะ งี้กว่าใครเห็นพี่พุฒลงคลิปกับน้องพีเจเยอะมาก
ครับ
ชาวเน็ตโฟกัสผิดจุดค่ะไปโฟกัสพี่พุฒมากกว่าน้องพีเจ
ครับผม เอ๊ะโฟกัสคลิปไหนนะ
อวยคุณพ่อกันใหญ่เลยค่ะ คลิปที่ลงใน TikTok กับพีเจ
อ๋อโอเคโอเคคือตอนนี้ด้วยวัยที่พีเจเขากำลังเป็นวัยที่กำลังสนุกกำลังเรียนรู้เป็นวัยที่กำลังน่ารักมากเลยแล้วบางทีเรามีคลิปน่ารักน่ารักเราก็อยากจะแชร์ให้แบบแฟนๆเขาได้ดูเพราะว่ามีแบบ พี่ๆลุงป้าน้าอาอะไรเงี้ยเขาเข้ามาคอมเมนต์เขาบอกว่าพีเจเป็นเหมือน รอยยิ้มของเขาในทุกๆวันเขาก็บอกว่าช่วยลงคลิป ทุกวันได้ไหมและขอคลิปนานๆหน่อยอะไรเงี้ยครับเขาชื่นชอบเราก็พยายามหาคอนเทนต์อะไรต่างๆที่พีเจพอจะเล่นกับเราได้บ้างก็ลงให้ได้ดูกันบ้างอะไรเงี้ยใช่ครับครับผม
บ่อยๆโอเคครับ
หมดหมด
ย้อนกลับไปลูกคนที่สองเพศบอกยัง
เดี๋ยว
ไม่
ยัง
มีคลิปเฉลยฮะ
บอก ไม่หลุดด้วยนะ
<laughs> รอติดตาม
สีชมพูหรือว่าสีฟ้าครับพี่พุฒ
ลองทายกันเล่นๆเอ๊ะ
ชอบสีไหนครับสีชมพูหรือว่าสีฟ้า
สมใจไหมสมใจไหม
สีชมพูหรือสีฟ้า
ให้พี่พุฒเลือก
เออ
อันนี้หลอกถามอะไรหรือเปล่า
ไม่ว่าสมใจเราไหม
เกือบแล้วเกือบแล้วเนี่ย
<laughs> อะไรนะฮะ
สมใจเราที่อยากได้
สมใจสมใจคือสมใจตั้งแต่น้องพีเจแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเรา
ผู้หญิงแน่
สมใจเรา happy หมดเลยครับครับผม
ๆหมดจากคนนี้คือพอไหมคะหรือว่าเอาอีก
เอาอีก
ไม่มีแล้วตัวอ่อนไม่มีแล้วมีแค่นี้
อ๋
อ๋อได้แค่สอง
จริงๆพี่
อ
ใช่ครับคืออย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปคุณจุ๋ยเขามีเปอร์เซ็นต์ในการที่แบบ
คน
มีลูกค่อนข้างยากมากอะไรเงี้ยครับอย่างที่บอกว่าไข่ตอนที่เราเก็บกันเนี่ยบางเดือนมันไม่มีไข่เลยอะไรเงี้ยครับบางเดือนมีฟองเดียวมันต้องลุ้นหลายขั้นตอนมากๆอะไรเงี้ยฮะคิดว่าสองคนนี้คือ
อืม
happy ละ ครับผม
โอเค
โอเคค่ะ
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่
ครับ
เจอก่อนนะครับ
ะ
ครับผม